ชาวบ้านร้านตลาดแห่งนั้น เห็นนายอู่มีร่างกายสีทองส่องรัศมีกลางหมอกเช่นนั้น ก็พากันลือว่าเป็นผู้มีบุญที่ตำนานเมืองเล่าขานกันต่อมาแน่แล้ว บังเอิญว่าเมืองนี้ไม่มีกษัตริย์ปกครอง จึงพร้อมกันยกให้นายอู่เป็นกษัตริย์ ชื่อว่าท้าวอู่ทอง เรียกเมืองนี้ว่าเมืองอู่ทองตั้งแต่บัดนั้น กาเหว่าเล่าเรื่อง เรื่องเล่าในเงาเวลา ตอน ตำนานเมืองอู่ทอง ห่ากลืนเมืองเพราะเพื่อนทรยศ
ครั้งหนึ่งเมื่อนานมานั้น ในยุคสมัยที่เหล่าฤาษีและผู้มีวิชา ยังใช้ป่าทิพย์และขุนเขาเป็นที่อาศัยบำเพ็ญเพียร ป่าเขายังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งจากสัตว์ร้าย ภูตผี และสิ่งลึกลับแห่งพงไพรอันศักดิ์สิทธิ์ กลางป่านั่นเอง ชายหนุ่มสองคนได้พบกันโดยบังเอิญ คนหนึ่งชื่อว่านายอู่ มาจากทิศตะวันตก ส่วนอีกคนหนึ่งนั้น ชื่อว่านายนกมาจากทิศใต้ ทั้งสองคนเมื่อได้พูดคุยกัน ก็เกิดชอบพอนิสัยใจคอของกันและกัน ชายหนุ่มทั้งสองต่างมีจุดหมายเดียวกัน คือการเสาะหาอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชา เมื่อรู้ดังนั้น จึงได้ตกลงที่จะร่วมทางกันตามหาสำนักอาจารย์ หลายเดือนผ่านไป ขณะไล่ตามกวางตัวหนึ่งเพื่อนำมาเป็นอาหารประทังชีพ กวางตัวนั้นบาดเจ็บจากคมศรหนีตายเข้าไปในถ้ำกลางดงทึบ เมื่อชายหนุ่มทั้งสองตามเข้าไป ก็พบคูหาถ้ำขนาดใหญ่ ใต้แสงแดดที่ส่องลงมาจากโพรงเหนือคูหานั้น เป็นร่างฤาษีเฒ่าตนหนึ่งนั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่ โดยท่อนล่างลามล้นด้วยดินจอมปลวกถึงกลางอก ใบหน้าฤาษีสงบนิ่งในสมาธิ ไร้การเคลื่อนไหว กวางบาดเจ็บนอนหมอบหอบหายใจเบื้องหน้าฤาษีเหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ นายอู่ที่กำลังหน้ามืดตามัวด้วยความหิว ก็ง้างธนูหมายเด็ดชีวิตกวาง นายนกเห็นดังนั้นก็รีบกดธนูของเพื่อนลงห้าม ด้วยกลัวจะถูกฤาษีเข้า ทั้งคู่ตกลงไปรอที่ปากถ้ำ หากกวางออกมาก็จะยิงเสีย หากกวางเจ็บจนตายลงในถ้ำก็จะนำซากมาเป็นอาหาร เวลาผ่านไปนายอู่ที่ทนหิวไม่ไหว จึงชวนนายนกเข้าไป ไม่ทันเอ่ยปาก กวางตัวนั้นก็กระโดดสวนทางออกมาวิ่งลับหายไปในป่า ท่าทางแข็งแรงปราดเปรียว เหมือนไม่เคยได้รับบาดเจ็บใกล้ตายมาก่อน สร้างความสงสัยให้ชายหนุ่มทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง เมื่อกลับเข้ามาภายในถ้ำก็เห็นฤาษีเฒ่าออกจากสมาธิ มองมายังชายหนุ่มทั้งสองด้วยสายตาเมตตา ผิวกายสุกปลั่งรัศมี นายนกเห็นดังนั้นก็นึกขึ้นว่า เราได้พบครูอาจารย์ที่ตามหาแล้ว จากนั้นจึงชวนเพื่อนให้ก้มลงกราบฝากตัวขอเป็นศิษย์ กาลเวลาผ่านไป ทั้งสองใช้เวลากลางวันคอยปรนนิบัติอาจารย์เฒ่า ส่วนยามค่ำคืนก็ร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทั้งเวทมนต์อาคม กลยุทธ์ทำศึกจนแตกฉาน วันหนึ่งฤาษีเฒ่าเห็นว่าสมควรแก่เวลา จึงได้บอกให้ทั้งสองกลับสู่บ้านเกิด เพื่อที่ตนเองจะได้ทำการบำเพ็ญเพียรต่อไป ก่อนจากกันฤาษีเฒ่าได้ออกปากเตือนไว้ถึงสถานที่อันตรายกลางป่า เรียกว่าบ่อสุวรรณ หากใครได้ลงไปในบ่อนั้นแล้ว จะทำให้ร่างกายผ่องผันราวทองทา นวลจับรัศมีดังเทวดา หากพบเข้าก็ขอให้เลี่ยงหลบเสียให้ไกล อาจารย์ผู้เฒ่ากล่าวเตือนไว้เพียงเท่านั้น โดยมิได้บอกถึงความอันตรายของบ่อสุวรรณเพิ่มเติมอย่างใด นายนกคนซื่อผู้เป็นศิษย์หัวอ่อนเชื่อฟังคำครู ก็ไม่ได้ซักถาม ผิดจากนายอู่ที่คิดว่าหากได้ร่างกายนวลผ่องเป็นทองทา ย่อมเป็นสิ่งดี จะหาความอันตรายได้อย่างไรกัน ชายหนุ่มทั้งสองลาสำนักอาจารย์ได้สองเดือน ระหว่างกลับสู่เมืองเกิด คืนหนึ่งก็เดินทางมาพบบ่อน้ำใหญ่ในหุบเขา บ่อน้ำลึกและชัน หากแต่น้ำสีทองในบ่อ กลับส่องประกายสีทองสว่างจ้าแม้ว่าท้องฟ้าจะมืดมิด ทั้งคู่รู้ว่านี่คือบ่อสุวรรณที่อาจารย์เฒ่าบอกไว้ นายนกนึกถึงคำครูสั่งไว้ ก็ชวนเพื่อนให้ออกห่าง แต่นายอู่ที่อยากได้อำนาจจากบ่อสุวรรณก็ยืนยันว่าจะขอทดลองดูกับตาว่าบ่อนี้อันตรายอย่างที่อาจารย์พูดไว้หรือไม่ เมื่อนายนกทนรบเร้าจากเพื่อนไม่ได้ ก็ช่วยนายอู่หาไม้ไผ่จากป่าทำพะโฮงทอดลงไปในบ่อสุวรรณอันลึกชันนั้น นายอู่ดีใจรีบไต่พะโฮงลงไปยังน้ำสีทองเบื้องล่าง ไม่นานก็กลับขึ้นมาพร้อมร่างกายที่เปล่งรัศมีสีทองดังเทพเทวา นายนกเห็นว่าเพื่อนได้ทดลองอย่างใจต้องการแล้ว ก็ไม่นึกยินดีอยากได้ร่างทองเช่นนั้นอย่างใดด้วยคำนึงถึงคำครูสั่งไว้ จึงชวนเพื่อนให้รีบออกไปจากที่นั้น นายอู่คิดว่าถึงนายนกจะไม่ลงชุบตัวในบ่อสุวรรณ แต่วันใดวันหนึ่งก็คงจะเปลี่ยนใจ หรือไม่ก็คงจะบอกคนอื่นเรื่องบ่อสุวรรณนี้ ผู้ครอบครองร่างทองคำจากบ่อสุวรรณไม่ควรมีมากกว่าหนึ่งคน และสิ่งที่นายนกไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น นายอู่เพื่อนร่วมสำนักผลักนายนกตกลงไปในบ่อสุวรรณอันลึกชัน แล้วนายอู่ก็เดินจากไปทิ้งให้เพื่อนตายตกก้นบ่อนั่นเอง
เช้าตรู่วันที่หมอกหนา นายอูก็เดินทางถึงเมืองแห่งหนึ่ง ชาวบ้านร้านตลาดแห่งนั้น เห็นนายอูมีร่างกายสีทองส่องรัศมีกลางหมอกเช่นนั้น ก็พากันลือว่าเป็นผู้มีบุญที่ตำนานเมืองเล่าขานกันต่อมาแน่แล้ว บังเอิญว่าเมืองนี้ไม่มีกษัตริย์ปกครอง จึงพร้อมกันยกให้เนอูเป็นกษัตริย์ ชื่อว่าท้าวอู่ทอง เรียกเมืองนี้ว่าเมืองอู่ทองตั้งแต่บัดนั้น ฝ่ายฤาษีเฒ่าเกิดอาการกระสับกระส่ายจนไม่อาจอยู่ในสมาธิ ก็จับยามสามตาก็รู้ว่าในนกศิษย์รักตนกลายเป็นศพเสียแล้ว จึงเหาะลัดป่าไปยังบ่อสุวรรณเพื่อชุบชีวิต วิญญาณในนกเมื่อได้พบอาจารย์ก็ดีใจ เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ฤาษีเฒ่าจึงบอกเจตนาที่จะชุบชีวิตคืนให้ใหม่ ถามไปว่าอยากเกิดเป็นอะไรขอให้บอกมา ในนกที่มีแค้นสุมอก เพราะถูกในอู่ฆ่าตายอย่างทรมาน จึงขอว่าเกิดเป็นตัวห่าเถิดอาจารย์ เพื่อแก้แค้นเพื่อนให้สาสม ให้ได้ตายตกตามไป ฤาษีเฒ่าฟังแล้วก็ได้แต่ถอนใจ ไม่อาจผิดสัจจะวาจาที่ให้ไว้ จึงชุบให้ในนกเป็นตัวห่าอย่างต้องการ แต่มีข้อแม้ว่าจะเดินทางได้เพียงวันละหนึ่งย่างก้าวของนกเขาเท่านั้น ในนกดีใจที่จะได้ล้างแค้น จึงรีบรับปากไว้ โดยไม่ได้คิดว่าย่างก้าวของนกเขานั้นแสนสั้นเหลือเกิน ด้วยความวิริยะจากความแค้น หลายปีต่อมา ตัวห่าในนกก็มาถึงเมืองอู่ทอง แพร่โรคห่าสังหารผู้คนพลเมืองอย่างบ้าคลั่ง ผู้คนล้มตายมหาศาล ควันไฟจากการเผาศพไม่เคยมอดดับต่อเนื่องกันนับเดือน ท้าวอู่ทองรอดชีวิตมาได้ด้วยมีวิชาติดตัว ก็รีบสั่งอพยพประชาชนขึ้นเหนือเพื่อหนีโรคห่ายอมทิ้งเมืองที่เคยสร้างไว้อย่างรุ่งเรืองไว้เบื้องหลัง
ตัวห่าในนกถึงจะต้องก้าวย่างอย่างเชื่องช้า ก็ตามติดไปโดยไม่ลดละ จนวันหนึ่งก็ถึงอยุธยาที่ท้าวอู่ทองตั้งเมืองใหม่ ถึงจะถูกพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองขวางไว้ที่หน้าประตู ก็แสดงฤทธิ์เพื่อจะผ่านไปให้ได้
ฝ่ายฤาษีเฒ่า ทนเห็นผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับความแค้นนี้ล้มตายโดยไร้ความผิดไม่ได้ จึงเหาะมาสอนให้สติตัวห่านในนก ด้วยครั้งเป็นมนุษย์ ในนกเป็นผู้บูชาครูไม่ต่างจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ตัวห่านในนกจึงเชื่อฟังยอมละเวรที่ก่อไว้ ติดตามฤาษีเฒ่าไปบำเพ็ญเพียรที่ป่านั้นในที่สุด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กาเหว่าเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ